มกราคม รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้กับสำรวจโลก สำรวจทุ่งหญ้าสังหารที่เป็นสุสานของเหล่าไดโนเสาร์ นักวิทยาศาสตร์จะช่วยกันหาคำตอบว่าเพราะอะไร ที่นี่จึงเต็มไปด้วยซากไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์ ที่ตายลงอย่างกระทันหันใน กับดักพิฆาตไดโนเสาร์ ติดตามหมูป่าฝูงสุดท้ายในทุ่งหญ้าแอฟริกา และเรื่องราวการปกป้องลูกให้มีชีวิตรอด ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยนักล่า อย่างเสือชีตา สิงโต และเสือดาว ใน หมูป่าแห่งแอฟริกา ท่ามกลางชนเผ่าที่เวทมนต์ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ปริศนามัมมี่มนุษย์ของเผ่าอังกา ที่ไม่เคยมีใครศึกษามาก่อน พวกเขาถนอมศพท่ามกลางอากาศร้อนชื้นไว้ได้อย่างไร หาคำตอบใน มัมมี่โบราณแห่งปาปัวนิวกินี โลกอันเงียบงัน เต็มไปด้วยสีสันสวยสดงดงามของสิ่งมีชีวิตใต้มหาสมุทรแปซิฟิก ร่วมหาคำตอบว่า ลวดลายและสีสันที่ปรากฏบนตัวปลา มีความสำคัญอย่างไร ใน สีสันแห่งท้องทะเล ตอน ภาษาแห่งท้องทะเล เปิดโลกกว้างกับสารคดีสุดพิเศษ ตลอดเดือนมกราคมทางช่องสำรวจโลก Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ Good TV โทร 02 026 3399